จบไปแล้วกับเอเชียนเกม 2022 หางโจวเกมณสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่แข่งขันกันตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึง 8 ตุลาคม 2566 โดยมีทัพนักกีฬาไทยเข้าร่วมมากกว่า 900 คน ทั้งหมด 40 ชนิดกีฬาโดยทีมไทยกวาดมาได้ 12 เหรียญทอง 14 เหรียญเงิน และ 32 เหรียญทองแดง เป็นอันดับที่ 8 จาก 45 ประเทศ จากความสำเร็จดังกล่าว เหล่านักกีฬาไทยที่เข้าร่วม มีมุมมองอย่างไรกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น
สวัสดีค่ะ มีเกียวค่ะ ชื่อชนิชาขบุตรค่ะ เรียนสหเวชการจัดการกีฬาค่ะ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากระโดดค้ำในเอเชียนเกมปี 2022 ค่ะ อาจจะไม่ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าก็ทำออกมาได้ดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายทิติวุฒิเพิ่มพูน นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สายเวชการจัดการกีฬาครับ เป็นนักกีฬากระโดดน้ำตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 ครับ นักกีฬาทุกคนก็ล้วนอาจจะมีอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นได้ เราอาจจะไม่ได้คาดคิดเหรียญมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จเฉยๆครับ นักกีฬาทุกคนทำเต็มที่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดมครับ ชื่อเล่นชื่อไฟเตอร์นะครับ ศึกษาอยู่ที่คณะสหเวชศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ ชั้นปีที่ 3 เป็นนักกีฬากีฬาทีมชาติไทยครับ คิดว่ามุมมองสำหรับนักกีฬาก็ถือว่าประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่งครับ แต่ถ้าเป็นผลงานระดับชาติก็คิดว่าดีมาก เพราะว่าถ้านับในทีมชาติในอาเซียนนะครับ ไทยก็เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าเป็นปีแรกค่ะ
รู้สึกดีมากครับ ได้ไปเปิดมุมมองใหม่ๆ ได้เจอระดับโลกเยอะขึ้น ได้เห็นเทคนิคหลาย ๆ อย่าง การแข่งขันมันสูงมากขึ้น มันทำให้อยากพัฒนาตัวเองมากกว่านี้ครับ
ส่วนตัวรู้สึกประทับใจมากครับ เพราะว่านี่เป็นการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งแรกของผมนะครับ แล้วก็ถึงแม้จะไม่ได้เหรียญตามเป้าที่วางไว้ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อย่างไรก็ตามได้มีประเด็นถึงความคุ้มค่าในการเตรียมทีมกีฬาของไทยที่ใช้งบประมาณถึง 1,300 ล้านบาท แต่ไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ เป้าหมาย 15 เหรียญทอง 11 เหรียญเงิน 36 เหรียญทองแดง ที่ทุกสมาคมกีฬาได้ทำการประเมินกันเอาไว้ แม้เอเชียนเกมในครั้งนี้ภาพรวมของเราดูเหมือนไม่เป็นตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ก็มีบางชนิดกีฬาที่ทำผลงานได้เกินคาดโดดเด่นและเฉิดฉายไม่ว่าจะเป็นกีฬาอีสปอร์ต กีฬากอล์ฟ และกีฬาจักรยาน ขณะเดียวกันกีฬาที่ทำได้ตามมาตรฐานคงหนีไม่พ้น เซปักตะกร้อและทีมเทควันโดไทยที่ได้ผลงานตามความคาดหวังของแฟนๆชาวไทย แม้จะทำให้ผู้ชมมีลุ้นกันบ้าง เมื่อเราย้อนกลับไปดูสถิติปี 2014 ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 6 ได้ 12 เหรียญทอง ปี 2018 ลงมาอยู่อันดับที่ 12 ได้ 11 เหรียญทอง และในปี 2023 กับอันดับที่ 8 ได้ 12 เหรียญทอง เรามาฟังความคิดเห็นของเหล่านักกีฬากับแนวทางการสนับสนุนเฉพาะกีฬาที่ติดอันดับ 1-3 ของเอเชีย ในการเข้าร่วมเอเชียนเกมครั้งต่อไป
รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเด็กที่ไม่ได้เหรียญหรือว่ากีฬาที่ไม่ได้เหรียญค่ะ จะไม่มีโอกาสพัฒนาค่ะ ไม่ได้ไปแข่งขันในรอบต่อไปค่ะ
ไม่เห็นด้วยครับ เพราะทุกกีฬาควรได้เข้าร่วมการแข่งขันเท่ากัน และเด็กๆฝึกใหม่กำลังพัฒนาขึ้นมา เขาอาจจะไม่ได้เล่นในกีฬาที่ติด1ใน 3ของเอเชีย แต่เขาอาจจะเป็นนักกีฬาที่ดีในวันหน้าได้ครับ
ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าถ้าจะพูดถึงเอาแค่1ใน3ของเอเชีย ถ้าในครั้งต่อไปมันไม่ประสบความสำเร็จก็จะโดนโจมตีกลับมา ส่วนดาวรุ่งที่เขาไม่เคยแข่งเขาก็จะได้แข่งด้วยครับเราก็จะได้เหรียญในครั้งต่อไปครับ
เรามาฟังมุมมองของบุคลากรทางการกีฬาที่เกี่ยวข้องกันบ้าง กับแนวทางการสนับสนุนเฉพาะกีฬาที่ติดอันดับ 1-3 ของเอเชีย ในการเข้าร่วมเอเชียนเกมครั้งต่อไป
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิลมณีศรีบุญนะครับ เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรการจัดการกีฬาระดับปริญญาตรี แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรในสาขาวิชาพัฒนาการสมัยใหม่ทางด้านกีฬาระดับปริญญาโทนะครับ คือในเรื่องของการที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยจะเลือกเอาเฉพาะ 1-3 นะครับแล้วสนับสนุนตรงไป อันนี้ผม ไม่เห็นด้วย เพราะว่าถ้าเรามองเห็นนักกีฬาที่เจริญเติบโตซึ่งจะเข้าไปสู่ในการแข่งขันระดับที่สูงขึ้นมันเป็นการปิดกั้น เพราะว่าถ้าเรามองเห็นกีฬานักกีฬาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เข้าไปสร้างประสบการณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ อย่างนักกีฬาเก่งๆ ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ลงแข่งขันในเกมใหญ่ๆเนี่ยนะครับเหมือนก็จะตัดอนาคตเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะพิจารณามากที่สุดก็คือว่ากระบวนการในการพัฒนานักกีฬาที่จะขึ้นมาเนี่ยจะต้องถูกสร้างอย่างเป็นระบบ ก่อนที่จะไปเอเชียนเกมซีเกมควรจะต้องผ่านเกมอะไรมา แล้วถ้าเขาทำสถิติหรือผลการแข่งขันที่มันน่าที่จะส่งเสริม ตรงนั้นก็จะต้องเป็นข้อยกเว้นที่จะต้องเอามา พิจารณาในเรื่องของการส่งการแข่งขันมากกว่าที่จะเอาเกณฑ์คือเหมือนกับ past performance เอามาดูเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐพลผิวขำนะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชา วิทยาศาสตร์การกีฬาและการพัฒนากีฬาคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม สำหรับประเด็นนี้นะครับกับผมเองมีทั้งข้อคิดเห็นนะครับในส่วนตัวนะครับในมุมมองนี้ก็มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับในมุมมองที่เห็นด้วยอยากจะให้ทางสมาคมกีฬาต่างๆนะครับหรือว่าการกีฬาประเทศไทยหรือว่าผู้มีส่วนร่วมนะครับช่วยกันกรอบงบประมาณนะครับเพื่อการส่งนักกีฬาไปแข่งขันในมหกรรมกีฬารวบรวมนะครับเอาชนิดกีฬาที่มีโอกาสที่จะได้เหรียญรางวัลนะครับเข้าไปแล้วก็จะได้มุ่งงบประมาณนะครับเข้าไปช่วยเฉพาะชนิดกีฬาที่เราหวังผลแล้วก็มีโอกาสได้เหรียญรางวัลนะครับแต่ในมุมมองอีกมุมมองนึงนะครับเห็นขัดแย้งนะครับอยากจะให้สมาคมกีฬานะครับส่งงบประมาณนะครับให้มีส่วนร่วมกับสมาคมกีฬาทุกๆชนิดกีฬานะครับเพื่อให้โอกาสกับชนิดกีฬาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นชนิดกีฬาที่เพิ่งนำเข้าไปบรรจุใหม่นะครับหรือว่าชนิดกีฬาที่มีการจัดแข่งขันอยู่แล้วนะครับเพื่อให้นักกีฬาไทยนะครับมีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมพัฒนาตนเองแล้วก็มีประสบการณ์ในการแข่งขันระดับเวทีระดับนานาชาติที่เป็นเวทีใหญ่ระดับเอเชียของเรานะครับ
สุดท้ายนี้ พี่ๆอยากฝากอะไรถึงน้องๆ ถ้าอยากเป็นทีมชาติบ้าง
ให้น้องๆมุ่งมั่นฝึกฝนอย่างตั้งใจค่ะอาจจะเสียเวลาไม่มีชีวิตวัยรุ่นค่ะแล้วก็เพื่อมาฝึกซ้อมจะได้เก่งขึ้นค่ะแล้วก็ เต็มที่ค่ะ
สู้ๆครับทุกคนต้อง ผ่านการฝึกซ้อมที่อาจจะรู้สึกวนหรือรู้สึกเบื่อนิดหน่อยแต่ เราก็ต้องพยายามเพื่อวันข้างหน้าสักวันจะมีวันของเราครับ
ให้ตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็ มีสติมีสมาธิเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จเหมือนพี่ๆในทีมชาติแล้วกันครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาและทีมงานทุกๆท่านที่ร่วมพัฒนาวงการกีฬาไทยให้ก้าวหน้าต่อไป แล้วพบกันใหม่กับ Sport Lover EP หน้า สวัสดีค่ะ
ครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ